สามีตีตราเป็นละครดราม่าเข้มข้นที่มีคนตั้งตารอดูมากที่สุดเรื่องหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ เพราะเคยสร้างความแรงมาแล้วในเวอร์ชั่นแอนธัญญากลับมาอีกครั้งในปี สองพันสิบสี่ ด้วยฝีมือผู้จัดคนสวยแอนทองประสมก็ไม่ธรรมดาจับพลอยเชอร์มานมารับบทสาวกระดสาวไม้สามีตาย ประชันบทบาทกับจุ๋ยวรัทยาผู้หญิงร้ายลึก ที่คิดจะแย่งทุกสิ่งทุกอย่างจากเพื่อนรัก และคุณพิสุทธิ์ผู้ชายมาดนิ่ง ซึ่งวันนี้สายน้ำผึ้งขอชิงตัวคุณพิสุทธิ์มาเยี่ยมเยือนสีสันบันเทิงเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่ละครจะลงจอในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ แถมเล่าให้เราฟังคร่าวๆถึงความแซ่บเวอร์ของแต่ละฉากที่หนุ่มโป๊ปเขาขอการันตีเลยว่าหลังจากละคร on air สาวจุ๋ยคงเดินตลาดไม่ได้ไปอีกนานค่ะ
ปล่อย ทีเซอร์ไปทุกคนก็แบบเฮ้ยมาจริง ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกระแสนู่นกระแสนี่รวมถึงมีคนทักอะไรเงี้ยเป็นซีนหวานกับพี่พลอยนะคะซีนหวานนี่ไม่ธรรมดานะคะ
อืม อ่าฮะ
มีแบบชนจมูกจมูกจิ๊กจิ๊กจิ๊
ยังไงอ่ะ เออกึกกึกกึกนิดนึงก็มีนิดนึงบ้าง
ก เห็นแล้วสยิวกิ้วขนลุกแทนเออ
อ่าฮะนี่ก็มีหลายรสชาตินะครับทั้งดราม่าและอะไรอีก โรแมนติกอ่า
รักโรแมนติกนะคะเออ
ได้แง่คิดอีก
ได้แง่คิดเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตในครอบครัว
อืม
ความหวานของเขาสองคู่เนี่ยทำให้เราแบบทนไม่ได้ค่ะเราต้องแย่งค่ะ
ทนไม่ได้ วันนี้ ได้จุ๋ยยอมเดินตลาดไม่ได้ผมบอกให้ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
น่าเกลียดไม่ใช่หน้าทุเรียนปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เรียน
เออ